Vlad and Niki.
ผมชอบแมว เข้ามาเลย หวัดดีเจ้าวลาด อ๋อ น่ารักจังอะ โอ้แมวน่ารักจังเลย โอ้ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ แลกกันไหมครับแม่ เฮ้ยน่ารักจังเลยแม่ชอบแมว อ๋อ bye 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 ฮะโอ้ไม่ไม่ใช่ในห้องนี้นะ ไปเล่นเลยเจ้าหมาน้อย ไปกันเลย ว้าว ลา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  อ๋อ ชอบจังเลยอะเมียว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  Oh no! <laughs> ไม่เป็นไรแล้วล่ะ นี่เจ้าหมา นี่เจ้าหมาอย่าทำแบบนั้นเชียวนะ นี่แบบนี้ดีกว่า โอ้ เฮ้ยกระโปรงแม่เป็นรูอืมเจ้าเหมียว โอ้ยนี่เจ้าหมาอย่ามาปลุกฉันสิ ห้อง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  เอ้า เหมียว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 
Okay.
ฮะ โอ้ยดอกไม้ของแม่ อย่าเชียวนะเจ้าเหมียว เอาแมวของลูกกลับไปซะ เอาหมาของแม่กลับไปเลยครับมานี่มาคิดถึงแกจังคิดถึงจังเลยอ่ะ เฮ้ยผมชอบแมว บางคนชอบแมวบางคนชอบหมาแต่ผมไม่ชอบแมวมากกว่าแม่น่ะชอบหมามากบ๊ายบาย อยากขี่เรือจังเลย ทางนี้เลย ไปกัน มาเร็ว ยีราฟนี่นะ ยีราฟ ขอบคุณมากเลยนะ นี่คือเสือชีตา นี่คือสิงโต อ๋อ หมาลายน่ารักจังเลย สวัสดี <laughs> นี่คือกบ อ้า สวัสดี สวัสดี อ้าว ชอบกระต่ายไหมจ๊ะ ครับ หาชื่อ เจ๋ง ไปกันเลย อยู่ไหนนะ ลีเมอร์ Hey, you! สุดยอด หอคริส ได้เวลากินไอศครีมแล้วนะ เจ๋ง No! อ่า ตรงนั้นมีเสือดาวด้วยอ่ะ มีตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังหินน่ะ สุดยอด นี่คือหมีดำสัตว์ประจำชาติของรัสเซีย สุดยอด เจ๋ง ชอบไหม ชอบครับ แวกแวก
Run!
อาฮ่า นี่รถของผม เจ๋ง อาฮ่าโอ้โอไปกันเลย มีลูกอมแล้ว โอ้ อา สุดยอด ได้เวลาสนุกแล้วสิ จริงจังจริง ของผม กับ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  เย้ อืมอืม ไปกันเลย ว้าว พลังแห่งโดนัท